สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะคะ ก็จะมาคุยต่อในเรื่องของการให้คีโมน้ำแดงนะคะ ก็คือ เอฟเฟกต์ของการให้น้ำแดงนะคะ ก็คือจะ ผมร่วงนะคะ บางคนก็จะร่วงตั้งแต่ การให้คีโมน้ำแดงครั้งแรกนะคะ คือให้มาประมาณ สามสี่ วันเนี่ย บางคนก็ร่วงนะคะ ร่วงเยอะ ก็อย่างของพี่เนี่ย จะร่วงเข็มที่สองนะคะ ก็คือไปให้คีโมน้ำแดงครั้งแรกกลับมาเนี่ย จะมีอาการแพ้มากกว่านะคะ คือแพ้ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียนะคะ ก็จะแพ้อย่างนั้น แล้วก็จะเริ่มมีผมร่วงบ้างนะคะ หวีเนี่ยก็จะร่วงเยอะกว่าปกตินิดนึง แต่ว่ายังไม่ร่วงมากนะคะ แต่ว่าพี่ก็หาข้อมูลมาอยู่แล้วนะว่า ให้คีโมน้ำแดงเนี่ย ในลักษณะของคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยนะคะ ก็คือ ร่วงทุกคนนะคะ จะร่วงเร็วหรือร่วงช้านะคะ เพราะว่าการให้คีโมน้ำแดงเนี่ย มันเป็นการไป ฆ่าเซลล์นะคะ ซึ่งพยาบาลเขาก็แนะนำเรามาอยู่แล้วนะคะ ให้ความรู้เรามาว่า คีโมเนี่ยมันไม่ฉลาด อันนี้คือคำพูดของพยาบาลนะคะ ว่าคีโมมันไม่ฉลาด คือส่งให้มันไปฆ่า มันก็ฆ่าหมดนะคะ ทั้งเซลล์ดีแล้วก็เซลล์ไม่ดี ซึ่งมันจะมีผลกระทบกับเซลล์ที่เกิดทุกวัน อย่างเช่นเส้นผมนะคะ เส้นผม ขนรักแร้อะไรๆทั่วไปนะคะ ที่เป็นเกี่ยวกับขนเนี่ย แล้วก็เซลล์ที่มัน มันต้องสร้างตัวเอง แล้วก็เกิดทุกวันนะคะ ก็จะมีผลกระทบหมดเลย อย่างที่เห็นชัดๆสำหรับคนที่เป็นมะเร็งเต้านมเนี่ย ก็คือผมร่วงนะคะ ผมร่วง ขนคิ้วร่วงนะคะ ขนจักแร้ร่วง ทุกคนนะคะ ร่วงหมด ก็จะ จะร่วงช้าหรือร่วงเร็วก็อยู่ที่คนนะคะ บางคนก็เข็มแรกนี่ก็หมดเลย แต่ของพี่เนี่ย เป็นประมาณเข็มที่สอง จะเข้าเข็มที่สามนะคะ ก็คือ เอ่อ ประมาณครั้งที่สองเนี่ย หรือว่าเข็มที่สองเนี่ย ของพี่เนี่ยคือเริ่มเอามือลูบผมเนี่ยนะคะ เอามือลูบ ลูบอย่างเงี้ย ก็จะติดมือออกมาเลยนะคะ ติดมือออกมาเยอะนะคะ แล้วก็หวีผมหรือว่าสระผมเนี่ย ก็จะร่วงเต็มแบบว่าเวลาเรา สระเนี่ย มันก็จะร่วงลงไปในท่อน้ำใช่ไหมคะ มันก็จะไปกองอยู่ไอ้ตรงท่อน้ำเนี่ย เต็ม เต็มเลยนะคะ พี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า พอเป็น เอ่อ ให้น้ำเกลือมาครั้งที่สอง เข็มที่สองเสร็จ เอ่อ ให้น้ำแดงนะคะ ครั้งที่สองมาประมาณ เอ่อ ประมาณเริ่มจะไปให้ครั้งที่สามเนี่ย มันร่วงเยอะมากนะคะ ร่วงจนเหมือนแบบว่าเราก้มมองอย่างเงี้ย มันจะเป็น เอ่อ เห็น เห็นหนังหัวเป็นหย่อมๆนะคะ คือตรงไหนมันร่วง เหมือนกับมัน มันร่วงเป็นกระจุกเงี้ย แต่ว่ามันก็ยังไม่หมดเลยทีเดียว บางที่เราไปดึงๆมันอย่างเงี้ย มันก็ไม่ ไม่ออกนะคะ แต่ว่าอันนี้ใส่วิกนะคะ อันนี้ใส่วิก ใส่วิกผมมา ก็คือผมพี่ขึ้นแล้ว แต่ว่ายัง ยัง ยังสั้นเหมือนกับแบบว่า skinhead อยู่นะคะ แต่ขึ้นมานี่ก็จะเป็นผมผมขาวซะส่วนใหญ่เนาะ ก็เลยใส่วิกก่อนนะคะ รอให้ยาวกว่านี้ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็คือผมจะร่วงนะคะ กลับมาที่ผมจะร่วง ของพี่นี่ก็ เข็มสองปลายๆจะไปเข็มสามเนี่ย ก็คือร่วงเยอะ ร่วงจนแบบเริ่มเริ่มเหมือนบางๆนะคะ ก็เลยตัดสินใจโกนเลยนะคะ เพื่อที่ว่า เราจะได้ไม่ต้องมาเก็บกวาด แต่ว่าพี่ไม่จิตตกนะคะ แต่บางคนเนี่ยจะบอกว่า เครียดเลยผมร่วงอะไรเนี่ย พี่จะบอกว่าไม่ต้องเครียดนะคะ ทุกคนเป็นเหมือนกันหมด ก็คือพอให้น้ำแดงไปเนี่ย ก็จะผมร่วง เพื่อป้องกันไม่ให้เราจิตตกนะคะ ไม่ต้องแบบ พอไปลูบผมแล้วเหมือนรู้สึกว่าผมมันร่วงหรืออะไรเงี้ย แล้วจะทำให้เราเนี่ย เสียอาการเนาะ มีความรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมผมฉันร่วงวะอะไรเงี้ย ก็โกนเลยนะคะ โกนให้มันเกลี้ยงไปเลย เราจะได้ไม่ต้องไปเสีย เสียความรู้สึกว่าผมร่วงอะไรอย่างงี้นะคะ ก็โกนเลย ส่วนขนคิ้วเนี่ยไม่ต้องอะไรเลย มันร่วงเองนะคะ จนเพื่อนมาถามว่า โกนขนคิ้วเราบอกไม่ต้องโกน มันร่วงหมดอยู่แล้วทุกขนแบบนี้ อ่า มันก็ร่วงแต่ว่าพี่โกนผมเลย โกนเองนะคะ เกลี้ยงเลย เพื่อนบอกว่าโกนเก่งนะเนี่ย ขอโทษนะคะ ก็คือ เพื่อนคุยกันนะเนาะ ก็คือ เฮ้ย โกนเก่งว่ะ เกลี้ยงเลย เงาเลย บอกใช่ใช่ มันคือเราโกนเกลี้ยงแล้วก็มันก็หลุดอยู่แล้วนะคะ คือมันหลุดตั้งแต่รากผมเนี่ย หนังหัวก็จะเงาเลยนะคะ เงาเหม่งเลยนะคะ ก็ มันก็จะ เอ่อ ผมไม่งอกอยู่ประมาณน้ำแดงเรานะคะ เอ่อ ให้ครั้งหนึ่งเว้นไปสองอาทิตย์เนาะ มันก็จะแบบสาม เหมือนกับสามอาทิตย์ให้ครั้ง สามสี่ก็สิบสอง สิบสองครั้งนะคะ เอ๊ะ ไม่ใช่ จะนับยังไงดีก็คือสาม สามนี่มันก็ เหมือนเดือนหนึ่ง เดือนประมาณสี่เดือนนะคะ ที่เราจะผมไม่มีผม ก็คนไหนที่รับไม่ได้เนาะ เวลาไปไหนเขินหรืออะไรเงี้ย ก็จะใส่วิก แต่ช่วงที่พี่เอ่อให้คีโมน้ำแดงเนี่ย พี่ไม่ใส่วิกเลยนะคะ พี่ ใส่หมวก หมวกไหมพรมที่มันถักห่างๆนะคะ ถักเป็นแบบ รูๆอ่ะ พี่มีความรู้สึกว่ามันสบายหัว บางคนก็จะใช้ผ้าโพก พี่ไม่ถนัดผ้าโพกนะคะ พี่มีความรู้สึกมันร้อน พี่ก็จะใช้หมวกไหมพรมที่มันเป็นรูพุนๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ให้ดูนะ เนี่ยค่ะ หมวกไหมพรมของพี่มันก็จะเป็นแบบที่เขาถักห่างๆอะเนาะ มันจะเห็นเป็นเหมือนแบบเนี่ย เห็นเป็นรูๆอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันดีกับเรามากนะคะ มันจะไม่ร้อนหัว มันจะไม่มีเหงื่อ เพราะถ้าเราใส่แบบหมวกไหมพรมอะไรที่มันถักหนาๆ หรือว่าใช้ผ้าโพกที่มัน เอ่อ ลักษณะเนื้อผ้ามันหนาเนี่ย มัน มันจะร้อนหัว ร้อนหนังหัวเรานะคะ เหมือนเราใส่หมวกอยู่ตลอดเวลาไง แต่อันเนี้ยมัน มัน มันบางนะคะ เวลาเรานั่งอยู่อะไรเงี้ย เหมือนมันระบายถ่ายเทได้ดีอะค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีรูนะคะ เนี่ย เนี่ยนี่นิ้วพี่เนี่ย อ่า อย่างเงี้ย มันจะดีนะคะ พี่แนะนำนะ ถ้าใครขี้ร้อนน่ะ ใส่แบบนี้ดีนะคะ เนี่ย เนื้อมันจะบางๆ ซึ่งอันเนี้ยพี่ซื้อมา ยี่สิบบาทเอง ใส่ดีมากนะคะ แล้วตอนแรกพี่ไม่มีความรู้เนาะ เกี่ยวกับหมวกอะไรเงี้ย ก็ไปซื้ออย่างดีมาเลย ร้อยกว่าบาท ปรากฏว่าใส่แล้วร้อนหัว คือร้อนอะ แล้วมัน มันบอกไม่ถูกอะ แล้วพอดีพี่ไปเจอเนี่ย ยี่สิบบาทตลาดนัด พี่ซื้อมา เออ ใส่ชอบมากเลย แล้วพอไป ไป ไปอีก คืออยากได้อะค่ะ อยากได้แบบนี้อีกสักใบหนึ่ง เอาไว้ใส่สลับกันอะไรเงี้ย ไม่เจอนะคะ ไม่เจอร้านนั้น ก็เลยได้ใบเดียว ก็เวลาอยู่บ้านเราก็ไม่ใส่อยู่แล้วนะ ปล่อยหัวเหม่งๆไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเวลาจะไปหาหมอเราถึงจะใส่ ก็เลยพอใส่กลับมาเนี่ย พี่ก็จะซักตากไว้ แล้วก็ใส่ออกไปข้างนอก ใส่เฉพาะออกไปข้างนอก อยู่บ้านพี่ก็จะปล่อย ไม่ ไม่ใส่อะไรเลย แต่ว่ามาช่วงหลังเนี่ย พี่ก็ไปได้วิกมาอันนึงนะคะ ซึ่งอันนี้วิกก็เป็นวิกผมจริงอะนะ ผมจริงที่เขามาบริจาคให้กับทางโรงพยาบาล แล้วทางโรงพยาบาลก็ทำไว้นะคะ แล้วก็ไปได้มาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เอามา เอ่อ ให้ทางร้านทำผมเขาทำให้นะคะ เพื่อให้เข้ากับเรา ให้เขาตัดให้เขารูปเข้าทรงนะคะ ก็จะเหมือนผมจริงบ้างนะคะ ถ้าคนไม่รู้ก็จะไม่รู้ว่าเป็นวิกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมเราร่วงเนี่ย มันก็จะเป็นประมาณที่เราให้น้ำแดงนะคะ ประมาณสี่เดือนนะเนาะ สามเดือนกว่าสี่เดือน แล้วก็พอเราเริ่มให้น้ำขาวนะคะ น้ำขาวเนี่ยของพี่ก็จะให้ทุกอาทิตย์ อย่างพี่ให้เฉพาะวันจันทร์นะคะ พี่มีนัดพบคุณหมอวันจันทร์ แล้วก็ให้คีโมนะคะ ต่ออีกสิบสองครั้งก็คือเป็นน้ำขาว ก็พอให้เป็นน้ำขาวเนี่ย ช่วงแรก เดี๋ยวเอาน้ำแดงก่อนเนาะ ก็คือให้น้ำแดงเนี่ยผมร่วงใช่ไหมคะ เอฟเฟกต์ก็มีผมร่วง มีคลื่นไส้อาเจียน มีท้องเสียนะคะ ก็ถ้าคนไหนไม่ค่อยแข็งแรงก็มีอารมณ์เหมือนประมาณกำลังไม่พอนะคะ ก็จะ เอ่อ เรียกว่าอ่อนแอเต็มที่นะ เราต้องมีกำลังใจตรงนี้พอสมควรนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดี รวมทั้งกิน เอ่อ อาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ แล้วก็ถ้าใครไม่ค่อยแข็งแรงหรือว่าเกล็ดเลือดไม่ค่อยดีเนี่ย ก็ต้องกินอาหารเสริมนะคะ อย่างเช่น อาหารเสริมที่ว่านี่คือนมนะคะ นมเอนชัว หรือบางคนเขา คือให้น้ำแดงเนี่ยมันทานอาหารไม่อร่อยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องเป็นนมนะ ไข่ขาวนะคะ ไข่ต้มเนี่ย แล้วเราก็กินแต่เฉพาะไข่ขาว หกถึงแปด ฟอง บางคนก็ไม่ไหวนะ กินทุกวันก็เบื่อพี่เนี่ยคนหนึ่งนะคะ กลืนไข่ไม่ลงเลย เพราะฉะนั้นพี่จะเน้นไปทางนมเอนชัว อันนี้ไม่ได้โฆษณาอะไรนะคะ แต่พี่กินอย่างนี้จริงๆก็คือเช้า เช้าตื่นมาเนี่ย ก็ชงนมเอนชัวร์กินหกช้อนนะคะ แล้วก็ตอนเย็นกินข้าวเสร็จแล้วประมาณทุ่มหรืออะไรเนี่ย พี่ก็จะกินนมอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเว้นระยะให้ห่างจาก พี่ที่พี่บอกว่าพี่มีกิน ธาตุเหล็กนะคะ แล้วก็ยาบำรุงเลือด เพราะฉะนั้น มันต้องให้เว้นระยะห่างนะ เพราะว่า ยาสองเม็ดเนี่ยพี่กินสามเวลาหลังอาหาร เพราะฉะนั้นตอนเช้าตื่นมาเนี่ย บ้วนปากเสร็จอะไรเสร็จเนี่ย พี่กินนมก่อนเลย กินนมแล้วก็ทำกับข้าวหรืออะไรเงี้ยนะคะ พอพอมากินข้าวเสร็จมันก็จะห่างกันประมาณ เกือบชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะ แล้วพี่ก็ถึงจะกินข้าวเสร็จสิบห้านาที แล้วพี่ก็จะกินยาสองตัวสองเม็ดนี้นะคะ มื้อกลางวันก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราจะกินนมเฉพาะเช้ากับเย็นอยู่แล้ว พี่ก็ไม่ค่อยได้กินไข่นะคะ เพราะว่ากินได้เฉพาะสัปดาห์แรกอะ พอสัปดาห์ที่สองก็กินไม่ไหวแล้ว เพราะว่า กินมา เรียกว่ายังไงอะ วันละหกฟอง หกฟองเนี่ย เห็นตอนหลังนี่คือ ใส่ปากแล้วไม่กลืนแล้วนะคะ ความที่เบื่อนะ เพราะฉะนั้นก็เลยกินนมดีกว่า พอกินนมแล้วก็กินอาหารครบห้าหมู่นะ กินตับหมูผัดใส่นู่นนี่นั่นนะคะ เป็นการบำรุงเลือด แล้วก็กินยาบำรุงเลือดอะไรเงี้ย เลือดพี่ก็ผ่านตลอดนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ คนที่ให้คีโมน้ำแดง คือไม่ว่าคุณจะรู้สึกอยากอาหารหรือไม่อยากก็แล้วแต่นะคะ พยายามกินให้ได้ เพราะว่าถ้าเกล็ดเลือดเราไม่ผ่านเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันจะมีผลต่อเราก็คือถ้าเกล็ดเลือดไม่ผ่าน คุณไม่สามารถให้คีโมได้นะคะ มันจะเสียเวลาไปอีกอาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์จนกว่าเกล็ดเลือดคุณจะผ่านเนาะ เพราะฉะนั้น ช่วงที่เราไปรักษานะ เตรียมร่างกายไปให้เต็มที่นะคะ คุณหมอแนะนำอะไรก็อยากจะให้ฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ เพื่อที่ เราจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ อย่างของพี่เนี่ยไม่เสียเวลาเลยนะคะ คือ ทุกครั้งที่นัดพี่จะให้ยาได้นะคะ บางคนเนี่ย เอ่อ อย่างสมมุติว่า ให้ยาน้ำแดงไปใช่ไหมคะ เว้นสองอาทิตย์ แล้วพอจะไปให้น้ำแดงอีกเนี่ย ตรวจเลือดไม่ผ่าน กลายเป็นว่า เอ่อ สัปดาห์เนี้ยคุณให้ไม่ได้แล้วยา เพราะว่าเกล็ดเลือดคุณไม่ได้เลยใช่ไหมคะ มันก็ทำให้คุณเสียโอกาสในการรักษา คุณจะต้องไปอีกสัปดาห์นึง เพราะว่าหมอเขาต้องให้คุณไปบำรุงไปอะไรเงี้ย แล้วก็มาตรวจเลือดใหม่ ถ้าตรวจเลือดไม่ผ่านอีก คุณก็เสียเวลาไปอีก แล้วการเสียเวลา มัน มันเหมือนกับว่าเราขาดยาไปอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นะคะ แทนที่มันจะเป็นไปตามกำหนดแล้วมันจะต่อเนื่องเนี่ย มันอาจจะมีผลกับเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ในความคิดของพี่เนี่ย ที่พี่ทำมาก็คือ พี่คิดเลยนะคะ ว่าพอพี่มารักษาทางเนี้ย แผน แผนปัจจุบัน สิ่งที่พี่จะทำได้ก็คือเตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ กินบำรุงทุกอย่างเพื่อให้ร่างกายของเราพร้อมในการรักษา ส่วนวิธีการรักษาให้เป็นหน้าที่ของคุณหมอนะคะ ว่าในเมื่อร่างกายเราพร้อมที่จะรักษาเนี่ย คุณหมอเขาจะรักษาแบบไหน เขาก็รักษาได้ เพราะว่าร่างกายเราพร้อมใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เอ่อ อย่างบางคนเนี่ยไปพบพยาบาล พอเกล็ดเลือดไม่ผ่าน คุณหมอเขาก็ส่งให้ไปคุยกับพยาบาลว่าจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ไปบอกพยาบาลว่ากินไม่ได้อย่างงู้นอย่างนี้ คุณพยาบาลเขาก็จะบอกเลยนะคะว่า มันก็กินไม่ได้ทุกคนน่ะ คือมันจะไม่อยากเนาะ ด้วยผลของยาก็คือปากมันจะจาง กินเผ็ดไม่ได้ บางคนเจ็บปากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่แน่ๆคือมัน มันกินไม่อร่อยอ่ะ กินยังไงก็ไม่อร่อยนะคะ แต่คุณก็ต้องกิน เพราะว่าถ้าคุณไม่กินร่างกายคุณก็ไม่พร้อมที่จะให้ยานะคะ เพราะฉะนั้นอย่างพี่เนี่ย ถามว่าคุณพยาบาล เอ่อ เขาชมเนี่ย พี่ก็ไม่ได้ภูมิใจอะไรมากมายหรอกนะคะ แต่พี่มีความรู้สึกว่าพี่มาถูกทางแล้ว ก็คือ เอ่อ คุณพยาบาลเขาจะพูดเลยว่าพี่เนี่ย ไม่มีเอฟเฟกต์ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ คือเป็นคนป่วยที่จะต้องให้คีโมที่ไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการดูแลตัวเอง แต่ว่าไอ้เรื่องของเกล็ดเลือดหรือว่าภาวะซีดเนี่ย มันเป็นในเรื่องของร่างกายเนาะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเราเรารู้ว่าเราอ่อนแอเรื่องอะไร เราพยายามเติมตรงนั้นนะคะ ให้มันเต็มที่เพื่อให้ร่างกายเราพร้อมในการรักษาอะไรเงี้ย คุณพยาบาลเขาก็เลยจะชมว่าเนี่ยผู้ป่วยคนเนี้ยเขาไม่มีปัญหาในเรื่องการเอ่อเตรียมตัวที่จะมาให้การให้เอ่อมารับการรักษาอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งตลอดระยะเวลาการให้คีโมน้ำแดง สี่เข็ม แล้วก็น้ำขาว สิบสอง เข็มเนี่ย พี่ไม่เคยเลื่อนนัดอะไรเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเอ่อการให้คีโมเข็มแรกเนี่ย แล้วพี่จะมีอาการภาวะซีดนะคะ แต่พี่ก็พอรู้ปุ๊บเนี่ย พี่ก็หันกลับมาดูแลตัวเองเนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์นะคะ มาคุยถึงเรื่องเอฟเฟกต์ต่อว่าก็คือ หนึ่ง ผมร่วง สอง อาจจะมีผลในเรื่องของปากนะคะ กินอาหารไม่อร่อย ส่วนอีกอันนึงของพี่ก็คือเอ่อจมูกนะคะ จมูกเนี่ยจะได้กลิ่นดีมากเลย เปิดตู้เย็นเนี่ยพี่เหม็นเลยนะคะ เหม็นเหมือนแบบคนอื่นเขาเหม็น เหมือนคนอื่นเขาเหม็นระดับสาม พี่เหม็นระดับห้า ระดับแปดนะคะ คือเหม็นแล้วก็ คือจมูกดีอะค่ะ จมูกดี แล้วก็ช่วง ช่วงที่เราเป็นเนี่ย เหมือนกับแบบ โควิดมันกำลัง กำลังระบาดนะคะ คุณเวลาไปหาคุณหมอ คุณพยาบาลเนี่ย เขาก็จะเหมือนสอบถามอาการแล้วนะ มีอาการไข้ไอน้ำมูกเจ็บคอ หรือว่าไม่ได้กลิ่นไหมอะไรเนี่ย พี่จะตอบคุณหมอทุกครั้งเลยว่า จมูกดีมากค่ะหมอ เหม็นไปหมดอะ คือคนอื่นเขาเหม็นระดับสาม พี่อะเหม็นระดับเจ็ด ระดับแปด อะไรเงี้ย คุณหมอเขาก็ยังหัวเราะนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเล็บนะคะ เล็บจะดำ เล็บมือเล็บเท้าเนี่ยดำ แล้วบางคนก็ จะมีตามข้อนิ้วอะดำซึ่งพี่ก็เป็นนะคะพี่ข้อนิ้วเนี่ยดำแล้วก็เล็บเท้าอะดำพี่ของพี่เนี่ยดำเหมือนเล็บหมาค่ะเล็บนิ้วก้อยนิ้วอะไรเนี่ยจะดำแล้วเราก็จะขาดความมั่นใจเวลาเราไปนั่งหรือไปอะไรตรงไหนบางคนเขามองเห็นแล้วเขามองซ้ำอะไรเงี้ยเราอายนะคะเราเหมือนแบบ เราก้มมองตามเขาที่เขามองเนี่ยแบบ มันรู้สึกอายแล้วเขาไม่ได้ถามเราก็จะไปบอกเขาก็ไม่ได้นะว่าเอ้ยเราสะอาดนะอะไรเงี้ยก็เลยหลังๆก็เลยจะใส่ถุงเท้าตลอดนะคะเพราะว่าเล็บดำ ดำเหมือนคนสกปรกเลยค่ะดำเหมือนเล็บหมาอะไรเงี้ย ก็ต้องมีผลแหละเนาะแต่ว่าของพี่ไม่ถึงขั้นแบบว่า เอ่อบางคนก็บอกเขาเล็บหลุดนะแต่พี่ก็ยังยังไม่มีอาการขนาดนั้นแต่ว่าเล็บดำแต่ก็ไม่ได้เจ็บนะคะมันคือมันดำของมันเอง ก็ผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าพอตอนเนี้ยมาให้ พอตอนที่มาให้น้ำขาว ก็ช่วงแรกๆมันก็ยังมีผล ตรงนี้มันก็ยังผมไม่ขึ้นไม่อะไรนะคะแต่พอให้ประมาณ เจ็ดสัปดาห์แปดสัปดาห์นะคะก็คือสัปดาห์ละเข็มเนี่ยพอประมาณเข็มที่หกที่เจ็ดเนี่ยผมพี่ก็เริ่มขึ้นแล้วเพราะว่าน้ำขาวมันไม่ได้มีผลเกี่ยวกับ การฆ่าเซลล์ที่เกิดขึ้นทุกวันนะคะ มันก็จะเริ่มผมเริ่มขึ้นนะคะเล็บที่มันดำเนี่ยมันก็พอเล็บงอกใหม่มันก็จะไล่เล็บดำออกนะคะตอนนี้เล็บพี่ก็จะไม่ดำละ เล็บพี่นะคะไม่ดำแล้วนะคะไม่ดำแต่ด้วยความที่พี่เป็นคนชอบเล็บสั้นนะนะตัดตัดเสมอ ซึ่งมันก็ดีกับเราด้วยนะคะเพราะว่าในระหว่างที่เราให้คีโมเนี่ย เขาไม่อยากให้เรามีบาดแผลนะคะอาจจะ เอ่อเดี๋ยวเล็บไปโดนเนื้อตัวเองแล้วเข้าหรือว่าหั่นหั่นผักทำอะไรหรืออะไรเงี้ยมีดบาด แมลงสัตว์กัดต่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ระวังเนาะ เพราะว่ามันมีผลหมดเลยนะคะอาจจะติดเชื้อหรืออะไรเงี้ย เราก็ระวังแล้วโชคดีตรงนี้ว่าพี่ดูแลตัวเองค่อนข้างดีนะ หรือชมตัวเองนะว่าดูแลตัวเองดีก็ จะผ่านตรงนี้มาได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ ผมเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวไว้วันไหนพี่ทำใจได้เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะคะว่าผมพี่ขึ้นขนาดไหนแล้ว อันนี้คลิปนี้ก็คุยกันยาวแล้วนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ